สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ ก็เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ เลขสรุปแม่นๆนะครับนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ใครอยากถูกสามตัวห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูวิธีคิดสามตัวนะครับ เรามาดูสูตรนี้ก่อน สูตรนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ เลขจะออกไปที่หลักสิบหลักหน่วยทุกงวดเลย ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ทุกงวดเลย เวลาคิดออกมาแล้วจะได้สองตัวแบบนี้ คิดได้เก้ากับหนึ่ง ออกเลขหนึ่ง นะครับ แบบนี้มาสองตัวนะครับ เจ็ดกับเก้าออกเลขเจ็ด ศูนย์กับสองออกสอง นะครับ บางงวดก็ออกทั้งสองตัวนะครับ เก้ากับหนึ่งออกหนึ่ง เก้า หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์กับสองก็ออกไปที่เลขศูนย์ นะครับ แล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ เราคิดได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ หนึ่งกับสามนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะครับ ไปเสี่ยงโชคนะครับ ให้เลือกตัวเลขนะครับ ลอตเตอรี่ เลขนั้นนะครับ ให้ติดเลขหนึ่งกับกับเลขสามนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยตรงนี้ นะครับ ทีนี้ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยว่า เลขพวกนี้นะครับ คิดกันยังไง นะครับ จะได้มั่นใจเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้ นะครับ และช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เราจะมาดูที่ไปที่มาของเลข หนึ่งสาม วันที่หนึ่งมิถุนายนกันว่า คิดกันยังไง นะครับ ผมจะทำวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ คืองวดที่เพิ่งออกไปกับเลข เก้าศูนย์สาม นั่นเอง นะครับ เลขก็จะไปออกงวดหน้าวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ แต่เพื่อนๆมีเวลาว่างสามารถที่จะไปนั่งย้อนทำเองได้ที่บ้านนะครับ ทำตามที่ผมแนะนำนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าหนึ่ง สอง จดเรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายหนึ่ง สอง เรียงให้ถูกต้อง ห้ามสลับกัน สอง ไว้หนึ่ง หนึ่ง ไว้สอง ไม่ได้นะครับ ต้องเรียงตามกองสลากเข้าตักเข้าตวงมานะครับผม เริ่มแรกนะครับ ให้ทุกคนตั้งเลขสามไว้ก่อน ตั้งเลขสามไว้นะครับ แล้วก็ตั้งบวกไว้ เลขสามเป็นเลขเป็นเลขคงที่นะครับ ต้องตั้งทุกครั้ง ทีนี้เรามาดูจุดที่เราต้องมาบวกกับเลขสามตัวนี้ จุดแรกไปดูที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับ จุดต่อไปไปดูหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล ไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า นี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับมีแค่สามจุดตรงนี้ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบ สองตัวล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าจุดนี้รวมแต้มกัน นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเลขเก้าเอามาตั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้าก็มาตั้ง เลขสามตัวนี้นะครับ ให้ตั้งทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับตั้งทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนกำกับไว้นะครับ ตั้งทุกครั้งนะครับ แบบนี้ นะครับวิธีการบวกนะครับให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีการบวกร้อยมาลัยทำแบบนี้ เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ สามบวกห้าได้แปด สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์ หลังจากได้ศูนย์แล้วนะครับ ให้ทุกคนเพิ่มเป็นหนึ่ง แล้วก็ สามนั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ที่เราคิดได้นะครับ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหกก็คืองวดหน้านั่นเอง ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ เราเจาะจงเลขตัวนี้นะครับไปที่หลักสิบ และก็หลักหน่วยนะครับ หนึ่งกับสามนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคนะครับให้ติดไว้นะครับหนึ่งกับสามในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับผม มีเวลาว่างลองไปคิดดูนะครับวิธีการยืดแต้มนะครับเวลาเราบวกได้เลขศูนย์นะครับตัวนี้ ให้เพิ่มไปหนึ่งแต้ม ส่วนตัวที่สองนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปสองแต้มนะครับให้ทำตามนี้นะครับ บวกได้ตัวเดียวให้เพิ่มไปหนึ่ง ตัวที่สองให้บวกไปสองแต้มนะครับแล้วก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เราเลือกสองตัวข้างหลังนะครับเป็นตัวเด่น นะครับเราดูที่ไปที่มาของเลขเด่นแล้วนะครับหนึ่งกับสามงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผม ทีนี้เรามาดูเก้าศูนย์สามว่าคิดกันยังไง นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีคิดสามตัวนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อน นะครับบางคนอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นคำนวณไม่ค่อยเก่งนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมฟันธงให้เลยนะครับหลักร้อยจะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู แต่ทีนี้ถ้าใครอยากจะรู้วิธีตัดนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วหลักร้อยจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับจะมีวิธีตัดนั่นเอง จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับห้าตัวนี้ เลขกลุ่มนี้จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ตัดกันยังไง นะครับส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ แอดไลน์มาปรึกษากันได้ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะครับทักมาได้เลย หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันให้ความชัดเจนนะครับก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย สงสัยก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ผมจะย้อนให้ดูสักสองงวดสามงวดนะครับแล้วก็จะมาฟันธงวันที่หนึ่งมิถุนาให้เลยว่าเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ใครที่ดูทุกงวดนะครับอย่างงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเลขที่ออกคือเก้าศูนย์หก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักคือเลขห้า นะครับเลขห้าตั้งทุกหลักเลยนะครับตั้งแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูหลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองตรงนี้ให้บวกกัน จะไม่ดีนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดคือจุดนี้ ไปดูหลักสิบบ้างวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นี่คือหลักสิบที่เราต้องใช้ทุกงวด หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ แล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลอีกจุดหนึ่ง นะครับ ทุกครั้งนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้ หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้ ขั้นตอนต่อไปวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขศูนย์ตัวนี้มาตั้งตัวนี้ เลขห้าเป็นเลขนำโชคนะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับบวกกันได้สิบหกมาตั้งตัวนี้ เลขแปดก็มาตั้งหกบวกเจ็ด สิบสามก็มาตั้ง แปดบวกเก้า สิบเจ็ดมาตั้งแล้วก็เลขเจ็ดมาตั้ง ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีบวกร้อยมาลัยดูตรงนี้ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลขหกแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นี่คือหลักร้อยนะครับจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ หลักสิบ แปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสามได้แปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้า จะมีห้าตัวเหมือนกับหลักร้อยนั่นเองนะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับบวกกันนะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับห้าบวกเจ็ดก็สิบสอง บวกกันได้เลขสี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้าเพิ่มเป็นหกเพิ่มเป็นเจ็ดแล้วก็เพิ่มเป็นแปดเป็นเก้านั่นเอง นะครับแบบนี้ หลักร้อยห้าตัวหลักสิบห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวแบบนี้ นี่แหละสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับคงจะพอเข้าใจ นะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ย ตัวเลขจะเยอะมากนะครับเราต้องหาตัวช่วยก็คือวิธีตัดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อน เอาตัวที่มีมากกว่านะครับตัดออกก่อน วิธีการตัดดูดีๆนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่ หลักแสนเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ หลักแสนกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง สองจุดนี้นะครับ ให้บวกกัน เก้าบวกศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์จะได้เท่ากับเลขเก้านั่นเอง นะครับนี่คือตัวตัดนะครับดูดีๆนะครับเราต้องตัดตัวเลขออกนะครับเก้าบวกศูนย์นะครับหลักแสนกับหลักสิบนั่นเองบวกกันได้เก้า เมื่อเราได้เลขเก้าแล้วนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยนะครับ เราสังเกตตัวที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขเก้าตัวนี้นะครับเรานำไปใช้นะครับ แบบนี้ ตัวคู่ตัดออกไป เลขจะเหลือสามตัวเท่านั้นเองฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับก็คือเลข ห้า เจ็ด และก็เก้า ทีนี้เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ยังไงนะครับเราขาดหลักร้อยกับหลักสิบนะครับหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ย เราจะเลือกมาแค่หลักละตัวเท่านั้นนะครับเราจะเสี่ยงโชคแค่สามชุด ตรงนี้ วิธีการตัดนะครับ เราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง เลขนำโชคมาตั้ง เลขห้านั่นเอง นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งหลักร้อยบวกกันได้สิบคือศูนย์ หลักสิบบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง แล้วเราก็บวกคู่ของมันแบบนี้ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าคู่กับศูนย์ หรือว่าบวกห้านั่นเอง เป็นคู่มิตรกันนะครับห้าบวกกับศูนย์นะครับห้าคือคู่กับศูนย์ก็คือบวกห้านั่นเองนะครับศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก คู่มิตรจะเป็นเลขหนึ่งนั่นเองก็คือบวกห้านั่นเอง ก็จำง่ายๆนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็บวกห้าเข้าไป วิธีการเลือกตัวเลขนะครับ ให้เรานำตัวนี้ไปเลือกตัวนี้ออกมา เอาไปคัดออกมานะครับจากห้าตัวเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับอย่างเช่นงวดนี้นะครับ ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขศูนย์ ก็มีตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อยนั่นเอง ฝั่งหลักสิบนะครับตัวที่ซ้ำกันก็จะมีตัวเดียวคือเลขหนึ่ง ฟันธงไปที่หลักสิบเราก็นำเลขศูนย์ตัวนี้ เลขหนึ่งตัวนี้ ไปวางข้างหน้า ก็จะเป็นเลขศูนย์ หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้า เลขก็จะได้สามชุดแบบนี้ นี่คือวิธีการฟันธงตัวเลขให้เหลือแค่สามชุดนะครับ พอเราคิดจากสิบหกเมษายนนะครับเราก็ไปลุ้นรางวัลงวดวันที่สองพฤษภา สองพฤษภาเลขที่ออกคือ แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สามตัวข้างหลังออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แบบนี้เราคิดถูก ศูนย์ หนึ่ง และก็เก้า ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับเพราะว่าสามตัวข้างหลังเราถูกแล้วเราก็ไปลุ้นสามตัวข้างหน้ากันเอาเองนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเรามีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งเราต้องตั้งทุกครั้งก็คือเลขห้านั่นเอง ตั้งเลขห้าเป็นเลขนำโชคนะครับ แบบนี้ คงจะพอเข้าใจบ้างนะครับเลขห้าเราต้องตั้งทุกครั้งอยู่แล้วนะครับทุกหลักเลยนะครับ ตั้งบวกไว้ จุดสำคัญที่ต้องจำนะครับ ก็คือจุดนี้แหละ หลักร้อยวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองตัวนี้บวกกันนะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่ หลักหมื่นนะครับไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง เลขจุดหนึ่งวงไปที่หลักสิบสองตัวหน้ารัฐบาล นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับว่าสามตัวไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่ชอบคิดนะครับอยากทำเป็นคิดเป็นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ นะครับนำไปคิดนำไปคำนวณแล้วก็ไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับถ้ากลัวคิดไม่เป็นนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเลขหนึ่งมาตั้ง หกบวกเก้า สิบห้า เลขสี่มาตั้งห้าบวกแปด สิบสาม สี่บวกศูนย์ได้สี่ตรงนี้เลขหกก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเอง หนึ่งบวกห้าได้หก ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้าและก็ศูนย์นี่คือหลักร้อย มีห้าตัวนะครับ หลักสิบนะครับร้อยมาแล้วมาได้เก้า ได้แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ สี่บวกห้าจะได้เก้านะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าแบบนี้ อย่าลืมนะครับหลักหน่วยมีหกตัวนะครับทีนี้เราไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับตัดที่หลักหน่วยนะครับเพราะว่าเลขทั้งหมดเนี่ยถ้าใครจับคู่เป็นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามตัวตรงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบชุด นะครับถ้าเราไปเลือกลอตเตอรี่ทั้งหมด คงจะหาได้ยากมากนะครับ เราตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับ วงไปจุดเดิมนะครับหลักแสนเป็นตัวไหนก็วงออกมานะครับหลักสิบเป็นตัวไหนก็วงออกมานะครับแล้วก็นำมาบวกกัน แปดบวกหนึ่งได้เก้า นะครับเลขเก้าตัวนี้สำคัญนะครับเพราะเราจะคัดตัวเลขออกมาครึ่งหนึ่ง แบบนี้เลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับ วงหนึ่งวงสามวงห้าเลขคู่ตัดออกไป สรุปแล้วเราฟันธงเลข หนึ่ง สามแล้วก็ห้าไปที่หลักหน่วยนั่นเอง ทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบบ้างเลขนำโชคเอามาใช้ได้เลยนะครับเลขห้า เลขห้า อีกตัวหนึ่งนะครับหลักร้อยบวกกันได้เก้า ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับเลขทุกตัวมาจากตำแหน่งรางวัลที่กองสลากเข้าตักเข้าตัวกันออกมานั่นเองนะครับภายในนี้แหละ นะครับ อีกตัวหนึ่งฝั่งหลักสิบบวกกันได้ห้า สรุปแล้วเราบวกกันนะครับตัวตัดเก้าบวกห้าได้สิบสี่ เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขเก้า ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขห้านั่นเอง ทีนี้เราก็ฟันธงตัวเลขได้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งห้าตัวนี้ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนั่นเอง เห็นไหมครับเราเลือกออกมาตัวเดียวคือเลขเก้า นะครับเราเลือกออกมาตัวเดียวคือเลขศูนย์ สรุปแล้วฟันธงเลขเก้าหลักร้อย เลขศูนย์หลักสิบ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเลข เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า ศูนย์ ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้เป็นเรื่องของอนาคต นะครับ ที่มาทำตรงนี้ก็ไม่ใช่จะรู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกนะครับ สูตรมันแม่นเองนะครับสูตรมันถูกนะครับ เลยอยากจะนำมาแนะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนำไปพิจารณานะครับไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน ไม่ต้องไปฝันไปเดานะครับไปฝันก็ฝันทุกฝันทุกวันเลขก็มีทุกวัน นะครับ เก้า ศูนย์ มาวางข้างหน้าก็จะได้สามชุดแบบนี้ เราคิดจากสองพฤษภาเราก็นำไปซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกพฤษภางวดที่เพิ่งออกไปนะครับเก้าศูนย์สาม ถ้าเราคิดถูกต้องตัดถูกต้องนะครับเลขก็จะออกได้แบบนี้ นี่คือเลขที่ถูก นะครับนี่คือเลขที่ถูกนั่นเอง นะครับ ตัวเลขนะครับจะเหลือแค่สามชุดทุกงวดเท่านั้นนะครับแบบนี้ นะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นะครับนี่คือจุดสำคัญ จุดสำคัญนะครับผมจะส่งสูตรไปให้ทุกคนนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับสูตรที่ส่งไปจะมีคำเฉลยตัวนี้ด้วยว่า ตำแหน่งตัวไหนบวกกันมาวาง ตำแหน่งตัวไหนบวกกันมาวาง ไปคิดเองทำเองได้ อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ แอดไลน์มาหาผมได้ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ส่งให้ทุกคนเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ นี่เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ ใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเป็นเบอร์เดียวกันนี่แหละ แล้วเราจะได้รู้ว่า เลขสามชุดวันที่ หนึ่งมิถุนาจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง เพราะสูตรที่ส่งไปจะมีบอกด้วยว่าตัวนี้คิดยังไงตัวนี้คิดยังไง รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนกันว่าคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับเราคิดจากสิบหกพฤษภาคืองวดที่เพิ่งออกไปเก้าศูนย์สามนั่นเอง เลขนำโชคตั้งเข้าไป เลขนำโชคตั้งเข้าไปแล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับหลักร้อยให้วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ทุกครั้งเราใช้จุดนี้ไม่ว่างวดนั้นจะออกเลขตัวไหนออกมานะครับผม ห้ามเปลี่ยนจุด หลักสิบวงไปที่หลักหมื่น หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง และอีกจุดหนึ่งก็ไปดูหลักสิบสองตัวล่างที่ออกมาแล้ว เก้าเก้าออกยากมากแต่ก็ออกไปแล้วนะครับ เพิ่งออกไม่กี่งวดที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ออกสองครั้งแล้วนะครับ ศูนย์มาตั้ง นะครับเก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ เลขสามมาตั้ง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สามบวกเก้า สิบสองแล้วก็เลขเก้ามาตั้ง แล้วเราก็บวกร้อยมาลัย บวกได้ห้า บวกได้เจ็ด สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก นี่คือหลักร้อยนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับเรามาลุ้นกันว่าจะออกได้จริงหรือไม่นะครับ หลักสิบบวกกันได้แปดบวกกันได้เก้า บวกกันได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งนี่คือหลักสิบ นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้เจ็ด บวกกันได้สิบสี่บวกกันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก นี่คือหลักหน่วยมีทั้งหมดหกตัว นะครับ เราจะตัดหกตัวให้เหลือแค่สามตัว เราก็วงไปที่หลักแสน วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง บวกกัน หนึ่งบวกศูนย์จะได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คงจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องเลือกตัวไหนนะครับเราเลือกตัวที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขหนึ่งออกมาแบบนี้ เลขคู่เราตัดออกไป นะครับตามสูตรแล้วนะครับน่าจะเป็นเลขคี่ตัวนี้ ถ้าเกิดไปออกเลขคู่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแต่สูตรนี้น่าจะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่าสูตรยังไม่ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเราฟันธงหลักหน่วยไปที่ หนึ่ง สาม ห้า ไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะครับเลือกตัวที่มีหนึ่ง สาม ห้าอยู่หลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้เราขาดหลักร้อยกับหลักสิบ เราจะมาวางข้างหน้าตัวนี้ ว่าจะเป็นเลขตัวไหน นะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ตั้งเลขนำโชคเข้าไป อีกตัวหนึ่งนะครับ มีวิธีคิด มีวิธีคิดนั่นเองบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ตัวเดียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หกจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เราจะดึงออกมาวางข้างหน้าเป็นหลักร้อย หลักสิบก็เช่นกันจะมีแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าเป็นหลักสิบมาวางตัวกลางเป็นหลักสิบนั่นเอง แต่เราต้องรู้จุดนี้ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นอยากคิดเป็นทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ เราจะส่งสูตรไปให้ไปคิดเองทำเองนะครับ มีทั้งสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับสูตรสองตัวงวดที่ผ่านมาก็ถูกนะครับเก้าเก้า เลขเบิ้ลยังถูกนะครับเลขที่ออกยากก็ยังถูก เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ทำกันยังไง นะครับหลักร้อยตัดแล้วจะเหลือแค่ตัวเดียวจะเป็นตัวไหนนะครับแล้วโครงสร้างเลขตัวนี้นะครับ จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมา แต่เราต้องรู้จุดนี้ เท่านั้นเอง สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองหรืออยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกัน นะครับ คำอธิบายทุกตำแหน่งทุกจุดอยู่ในสูตรที่ส่งไปนะครับทุกคนสามารถคิดเองได้แน่ๆนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆนะครับเรามีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับกับสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ สวัสดีครับ